สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเป็นพระปิดตาสารพัดนึกนะครับเนื้อผงจุ่มลักนะครับฝังตะกรุดของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับแบบนี้นะครับ นี่จุ่มลักดำๆนะนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมียันนะ นะครับ นี่ นี่จุ่มหนาก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ นะจุ่มบางๆก็จะพอเห็นยันนะครับแบบนี้ ด้านล่างก็จะมีตะกรุดนะครับออกปีสองแปดนะครับ นี้ไม่เห็นนะ นะครับ ก็เป็นพระที่น่าใช้นะครับวัดขนอนเหนือนะ ไม่แพงนะราคาน่าเก็บนะครับตอนนี้อยู่หลักพันต้นนะครับพันกว่าบาทสองพันอะไรเงี้ยนะแล้วแต่ความสวยว่ากันไปนะ แต่ใครมีนะครับก็ ยินดีรับเช่านะครับ ปกติพระจะอยู่ในกล่องนะครับพระรุ่นนี้มีกล่องนะอันนี้ก็จะไม่มีกล่องแล้วนะครับ แบบนี้นะ ข้างล่างมีตะกรุดนะนะครับใครเจอก็ ลองส่งมาได้นะครับถ้าอยากปล่อยเช่านะครับที่ Line ดี แอดไซน์นะครับ Guncm นะครับขอบคุณครับ